หยาดทิพย์เผยคลิปความน่ารักของน้องเมย่านอนหลับปุ๋ยในเตียงน้อยๆ พาลูกสาวกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับคุณหยาดทิพย์คุณแม่ป้ายแดงของวงการหลังจากที่คลอดน้องเมย่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ที่ทราบว่าตนเองตั้งครรภ์หยาดทิพย์ก็มีความสุขเพราะเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตในการมีครอบครัวที่อบอุ่นและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหยาดทิพย์ก็ได้พาลูกสาวกลับบ้านหลังจากที่คลอดได้หกวันและมีการจัดห้องต้อนรับลูกสาวตัวน้อยๆเรียกได้ว่าอบอุ่นมากเลยโดยล่าสุดหยาดทิพย์ก็ได้โพสต์คลิปความน่ารักใน Instagram Story ขณะที่ลูกสาวกำลังนอนอยู่บนเตียงน่ารักน่ารักสไตล์มินิมอลที่คนเป็นแม่เตรียมไว้ให้ลูกสาวสุดที่รักเอาเป็นว่าเราไปชมความน่ารักกันเลยจ้า